สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขา 1 Walking Street พิเศษช่วงโควิด-19 ลด 25% ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา 1 นาฬิกาวันที่ 21 สิงหาคม ร้อยตำรวจโทกิตติเวทย์ งาสุวรรณ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรดอนหัวฬ่อ ได้รับแจ้งมีเหตุรถชนกัน บนถนนมาบสามเกลียว หมู่ 7 ตำบลดอนหัวฬ่อ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี มีผู้เสียชีวิต จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลชลบุรี และกู้ภัยไตรคุณธรรม ที่เกิดเหตุพบร่างชายไม่ทราบชื่อ ในตัวไม่มีเอกสารหลักฐาน นอนเสียชีวิตอยู่ข้างถนน สภาพกระดูกซี่โครงและคอหัก ที่ศีรษะแตกเป็นแผลฉกรรจ์ ห่างไปประมาณ 5 เมตร พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟ สีแดงดำ หมายเลขทะเบียนจจาน ทธง มม้า 947 ชลบุรี ของผู้ตายล้มอยู่ สภาพด้านหน้าพังยับเยิน ใกล้กันพบรถกระบะยี่ห้ออีซูซุดีแม็กซ์สีขาว หมายเลขทะเบียน 6 กไก่ ฆ ระฆัง 9862 กรุงเทพมหานคร สภาพด้านหน้าพังยับ สอบถามนายเอ นามสมมุติ คนขับรถยนต์กระบะ พูดไม่รู้เรื่อง มีอาการคล้ายคนเมา ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อหาขับรถโดยประมาท ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต และได้นำตัวไปตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย ว่ามีเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือไม่ และจะได้ขอภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ เพื่อตรวจสอบและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โอเคครับ
ครับผม